ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอย้ำทุกครั้งนะว่าผมดูอย่างตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆ แล้วที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไงอ่ะหมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าไปซีเรียสนะครับ ถ้าผลการทำนายออกมาดีออกมาถูกใจก็เอาไว้ใช้เป็นแนวทางได้ แต่ถ้าผลการทำนายไม่ถูกใจก็อย่าไปจิตตกอย่าซีเรียสแค่นี้เองครับผมนะรับชมด้วยความผ่อนคลาย เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับ ถ้าอยากดูให้แม่นยำให้ตรงกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม ส่วนท่านที่อยากจะติดตามผลงานอื่นๆของผมเช่นภาพถ่ายภาพนิ่งวิดีโออื่นๆไลฟ์สไตล์อื่นๆ หรือวิดีโอที่ไม่ได้ลงใน YouTube นี่ก็ไปตามได้ที่เพจ Facebook Motto Creator ที่ให้ไว้นี้นะครับนะโอเคนะครับ การดูดวงของเราโดยปกติจะมีไพ่ให้เลือกสามกองเพื่อให้คุณผู้ชมได้อารมณ์ใกล้เคียงกับการดูดวงส่วนตัวอ่ะคุณจะได้เลือกไพ่ด้วยตัวเองนะครับ พลังงานตอนนี้ไพ่กองที่หนึ่งจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ กองที่สองเป็นหลวงพ่อรวย กองที่สามเป็นหลวงพ่อทันใจ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้น เออ เพื่อจะได้ความรู้สึกใกล้เคียงเหมือนมาดูส่วนตัวนะ เลือกเพียงกองเดียวจากหนึ่งในสามนะ มันจะใกล้เคียงกับดูส่วนตัวเลยนะ แต่ถ้าไม่จุใจก็ทักทายมาดูส่วนตัวได้อ่ะแต่ถ้าบอกว่าเอ้ยดูแล้วไม่ตรงอยากดูกองอื่นได้ไหม หรือจะดูหมดเลยเพลินๆได้ไหม ได้เลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ต้องบอกกันทุกครั้งเผื่อคุณผู้ชมที่มาใหม่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ หัวข้อที่เรามาดูกันในวันนี้ก็คือ คนที่มาจีบเราคนที่มาจีบคุณตอนเนี้ยคบได้ไหมไว้ใจได้ไหมอ่า โอเคนะมาดูกันเลยนะ คุณกองที่หนึ่งนะ คุณได้ไพ่อัศวินถ้วยเอ้ยแนวโน้มดีสี่ถ้วย แต่คุณไม่เคยถูกใจเขาเท่าไหร่ The Sun แนวโน้มความสัมพันธ์ดีครับผมสองดาบ จะมีความลังเลนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรอัศวินเหรียญความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปได้ คุณกองที่หนึ่งถ้าคุณถามว่าเกิดคำถามในวันนี้ว่าคนที่เข้ามาจีบเราตอนเนี้ยหมายถึงเราหมายถึงคุณนะ คนที่เข้ามาจีบเราตอนนี้คือคนที่เข้ามาจีบคุณตอนเนี้ยอ่าคุณผู้ชมเนี่ยคบได้ไหมไว้วางใจได้ไหมตามพลังงานหน้าไพ่กองที่หนึ่งนี้บอกชัดเจนว่าคบได้เขามาดี เขามาดี แต่อาจจะไม่ถูกใจคุณน่ะด้วยคุณสมบัติบางอย่าง หรือว่ารูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพอะไรก็แล้วแต่เขามาดีแต่เขาไม่ค่อยถูกใจคุณ The Sun ย้ำชัดว่าเขามาดีมากแล้วจะเกิดผลดีในความสัมพันธ์นี้ด้วยไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะดำเนินไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่นะ อ่าอยู่ที่คุณแล้วล่ะ คุณอาจจะมีตัวเลือก คุณอาจจะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทาง เป็นไปได้ว่ามีคนจีบคุณหลายคน คุณยังตัดสินใจไม่ได้ ไม่ต้องรีบครับ คุณกองที่หนึ่งไม่ต้องรีบนะครับ คนดีๆ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนนี้หรือไม่ หรือถ้าคุณมีคนจีบหลายคน ช่วงนี้คุณเป็นช่วงที่เนื้อหอม แล้วก็ดวงดี คนที่เข้ามามีแต่ดีๆ เออ ประสงค์ดีทั้งนั้น ต่างคนก็อาจจะอยากทำคะแนน อยากจะ พิชิตใจคุณให้ได้ อันนี้ก็พิจารณาดีๆ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เพราะว่า The Sun มาขนาดนี้สมหวังแน่นอน ไม่กับใครก็คนใดคนหนึ่งนะ สมมติมีคนมาจีบหลายคน คุณจะสมหวังกับใครสักคนหนึ่ง แต่ถ้าคุณมีคนมาจีบคนเดียว แล้วคุณเกิดคำถามนี้ขึ้นมาว่าคนที่เข้ามาจีบตอนเนี้ยคบได้ไหมอ่า ไว้ใจได้ไหม บอกได้เลยว่าคบได้ เออ แต่คำแนะนำก็คืออย่ารีบ ให้คบเป็นเพื่อนไปก่อน แล้วก็ถ้าคุณมีอะไรไม่พอใจในคุณสมบัติของเขาไม่พอใจเรื่องรูปร่างหน้าตาอาจจะมองข้ามไปก่อนก็ได้ เออ ให้ดูนิสัยใจคอเนื้อแท้ บางทีคนที่เรารู้สึกไม่ชอบตอนนี้อาจจะพัฒนาเป็นเพื่อนที่ดีก็ได้ เออ มันไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักเสมอไปนะ ไม่มีพลังงานคนรักออกมาอย่างชัดเจน แต่มี The Sun ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้บอกได้ชัดๆ กระชับกระชับตรงไปตรงมาเลยว่าดี คบหาได้ไว้วางใจได้นะครับ เขาจะไม่ทำให้คุณเดือดร้อน แต่ก็เผื่อใจไว้นิด เพราะคนเราเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไว้วางใจเขาได้ แต่ให้เผื่อใจไว้ผิดพลาดบ้าง อ่า แล้วก็อย่าไปลงใจเต็มร้อยประมาณนี้ เผื่อใจไว้เจ็บบ้าง เผื่อใจไว้ผิดพลาดบ้าง แต่โดยรวมแล้วดี ถ้าให้เป็นคะแนนผมให้คนนี้ไว้ใจได้คบได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอางี้แล้วกัน เออ ส่วนไอ้สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่อาจจะเป็นข้อผิดพลาดอื่นๆของเขาค่อยว่ากันไปว่าคุณจะรับได้หรือไม่ประมาณนี้นะครับ คุณกองที่หนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับ ไปโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อที่ว่า คนที่มาจีบคุณตอนนี้คนที่มาจีบเราตอนนี้คบได้ไหมเชื่อใจได้ไหมคุณได้ไพ่ โอ้โหหกดาบ ไม่ต้องกลัวดาบ หกดาบในที่นี้ผมมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นยาวนานมาแล้วพอสมควร The Lover เฮ้ย คุณมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า แล้วมีคนมาจีบเพิ่มเหรอ เออ เดี๋ยวมาดูกัน เด็กถือไม้เท้า คุณมีความมั่นใจในตัวเองสูง อ้าวหนึ่งไม้เท้ามาตอกย้ำ คุณมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนสี่ดาบ คุณยังกังวลในความสัมพันธ์อยู่ คุณกองที่สองผมมองตามหน้าไพ่กองนี้ เฮ้ย คุณมีแฟนแล้วหรือเปล่า อ่า คุณมีแฟนอยู่แล้ว คนมี คุณมีคนที่รัก คนที่เล็งๆไว้อยู่แล้วหรือเปล่า แล้วอาจจะมีใครเข้ามาเพิ่มหรือเปล่า ประมาณนี้ใช่หรือไม่ ตรงไม่ตรงลองดูนะครับ แต่พลังงานหน้าไพ่นี้บอกว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไร มีคนคบอยู่แล้วหรือไม่ หรือมีคนเข้ามาจีบเพิ่ม ความสัมพันธ์นี้จะยืดเยื้อ อืม ออกไปทางเย็นชาน่าเบื่อด้วย เออ แต่ถามว่าคบได้ไหม คบได้ คบได้ ไม่มีปัญหา เขามาดี ไม่ว่าจะเป็นคนมาจีบคุณนะ ถ้ามีคนมาจีบคุณตอนนี้เขามาดี หรือคนที่คบคุณอยู่แล้วกำลังจีบจีบกันอยู่ตอนนี้ก็คือคบได้ แต่จะเป็นการคบหาเป็นความสัมพันธ์ที่เนี่ยตามภาพเนี้ยหกดาบเนี่ยจะเป็นการเดินทางไกลร่วมกัน คือพูดง่ายๆว่าดาบนี่ไม่ได้แย่ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้จะใช้เวลายืดเยื้อยาวนานมาก และค่อนข้างจืดชืดเย็นชาพอสมควร ไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้น บ่อยครั้งอาจจะทำให้กังวลให้เครียดได้ด้วย เออ ดาบไม่ได้แปลว่าชั่วร้าย แต่เขามาเตือนว่าบางทีเป็นความเครียด หรือเป็นความอาการใช้เวลายาวนาน ในบางความหมายของไอ้หกดาบเนี่ยอาจจะหมายถึงคนทางไกลชาวต่างชาติได้ด้วย คนที่อยู่ไกลกันก็ได้อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูความหมายรวมๆนะของไพ่แวดล้อมไพ่แต่ละใบความหมายเยอะแยะมาก แต่องค์รวมของกองนี้ผมตีความให้เลยได้ว่านะ ตีความได้เลยว่า คนที่เข้ามาจีบคุณตอนนี้ หรือแม้กระทั่งคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้ พลังงานคุณมีคู่รักชัดเจนมากเหมือนมีแฟนแล้ว หรือแม้กระทั่งกำลังคบหาดูใจกับใคร เอาเป็นว่าคุณกองที่สองไม่ว่าคุณจะนึกถึงคนที่กำลังเข้ามาจีบคุณหรือคบหากันแล้วก็แล้วแต่ บอกไว้เลยว่าคนคนนี้อ่ามาดีคบได้ไม่มีปัญหา แม้ว่าคุณจะต้องเจอกับความยืดยาดเชื่องช้า เย็นชา ดูไม่มีสีสันในชีวิตเบื่อจังเลย หรือบางทีก็เครียดเออไม่รู้จะเอายังไงทิศทางต่อไปเอาไงก็ไม่เอาทำอะไรก็ไม่ทำสถานะไม่ชัดเจนไม่ยอมให้สถานะอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นไปได้นะ คุณไม่ต้องรีบอ่ะ คุณมีเป้าหมายของคุณนะคุณทำตามเป้าหมายของคุณ คุณไม่ต้องแคร์ว่าคนที่เข้ามาเขาจะทำอะไรให้คุณหรือไม่ คุณทำตามเป้าหมายของคุณให้ดีก็แล้วกัน คุณเป็นตัวของตัวเองเข้าไว้ เออ ยืนหนึ่งในความคิดของตัวเองเข้าไว้ ไม่ได้แปลว่าให้ดื้อนะ แต่หมายความว่าอย่าให้ความรักความสัมพันธ์มานำหน้าเรื่องอื่น ขอให้ตั้งใจทำเรื่องอื่นไปก่อน เดี๋ยวความสัมพันธ์ดีเองประมาณนี้คุณกองที่สองนะ ถ้าถามว่าคนที่มาจีบคนที่คบหาอยู่เนี่ยไว้ใจได้ไหมคบได้ไหมบอกเลยว่าคบได้ เออ แต่กองที่สองนี้ชัดเจนว่าจืดชืดเย็นชาน่าเบื่อ บางครั้งทำให้เครียด และจะจะไม่ได้สถานะโดยเร็ว เพราะฉะนั้นอย่าไปใจจดใจจ่อเรื่องความรัก ให้คุณมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณอยากทำไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวความรักดีเอง ประมาณนี้คุณกองที่สองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ คนที่เข้ามาจีบเราคนที่เข้ามาจีบคุณตอนเนี้ยเนี่ยคนที่เข้ามาจีบคุณตอนเนี้ยอ่าคบได้ไหมไว้วางใจได้ไหมคุณได้ไพ่ราชาถ้วย เอ้ย Emperor มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่าสองเหรียญคุณกำลังตัดสินใจชั่งใจอยู่ อ่า The High Priestess ราชินีพระจันทร์ระวังความหวั่นไหวนะครับสองไม้เท้า มองดีๆ มองอย่างรอบคอบขยายความดังนี้คุณกองที่สาม ตามหน้าไพ่นี้ผมตีความได้ว่าคุณอาจจะมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบมากกว่าหนึ่งคน เออ หรือไม่ก็ตัวคุณเองอะเป็นคนที่มีเสน่ห์เยอะดึงดูดคนเข้ามาได้เรื่อยๆ เออ ประมาณนี้นะ ถ้าถามว่าคนที่เข้ามาตอนนี้คบได้ไหมไว้วางใจได้ไหมอยากบอกไว้เลยว่า เผื่อใจไว้ครึ่งครึ่งอย่าเพิ่งลงใจให้ใครร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเองเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมอยู่แล้วหรือกลับกันตอนนี้กำลังมีคนที่มีความเพียบพร้อมเข้ามาแต่ความเพียบพร้อมนี่ก็ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปบางคนรวยแล้วนิสัยไม่ดีก็มีการศึกษาสูงแต่จริตนิสัยเข้ากับเราไม่ได้ก็มีโอเคต้องค่อยๆดูกันไปถึงบอกว่าให้เผื่อใจไว้ครึ่งหนึ่งก่อน คุณจะอ่อนไหวง่ายไปเออคุณค่อนข้างอ่อนไหวง่ายใครมาทำดีด้วยหน่อยก็โอ้ยเขาดีเขาดีเชื่อคนง่าย ไม่ถึงกับหลอกง่ายนะเพราะคุณเองก็มีจุดยืนชัดเจนเพียงแต่ว่าถ้าใครมาทำดีด้วยหน่อยมาทำหวานหน่อยหรือว่ามีโปรไฟล์ดีมีคุณสมบัติดีตรงสเปคคุณคุณจะหลงจะอ่อนไหวง่ายระวังข้อนี้ไว้นิดหนึ่งเอออย่าอ่อนไหวง่ายอาจจะทำให้เลือกคนผิดได้อย่างที่บอกว่าคนที่โปรไฟล์ดีมีความเพียบพร้อมบางทีนิสัยอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปหรือนิสัยจริตใจคอนิสัยใจคอความเข้ากันได้อาจจะเข้ากันไม่ได้ก็ได้เออ ไม่ได้แปลว่า ราชาถ้วยไม่ได้แปลว่า Emperor จะต้องดีพร้อมเสมอไปนะเลือกดีๆแต่คุณเอาตัวรอดได้อ่ะอืม คุณอ่านคนออกคุณ balance สถานการณ์เก่ง ไม่ว่าจะมีคนเข้าหาคุณมากน้อยแค่ไหนคุณจะ balance สถานการณ์ได้ เพราะคุณมีจุดยืนที่ชัดเจน ข้อควรระวังข้อเดียวที่ผมย้ำนักย้ำหนากับคุณกองที่สามนี่คือระวังความอ่อนไหวเกินไปเออถึงจะมีจุดยืนชัดแต่คุณเป็นคนค่อนข้างอ่อนไหวพอใครดีด้วยหน่อยก็เอาละละลายละ <laughs> หรือใครถูกใจหน่อยก็โอ้ยเผลอใจแอบเอาไปคิดเอาไปฝันเอาไปฟินเองแล้วถูกไหมครับประมาณนี้หรือเปล่าคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ชัดเจนคุณอ่อนไหวง่ายเออบางทียังไม่ทันเกิดอะไรขึ้นเลยกังวลล่วงหน้าไปแล้วก็เป็นได้เพราะฉะนั้นคำถามนี้หัวข้อนี้นะ คนที่มาจีบคุณตอนนี้ไม่ว่าจะกี่คนก็ตามนะคบได้ไหมบอกได้เลยว่าคบได้แต่ให้เผื่อใจไว้ครึ่งครึ่งอย่ารีบปักใจเออบางคนอาจจะมีภาพลักษณ์ดีหน้าที่การงานโปรไฟล์ดีแต่ขอให้ดูนิสัยใจคอให้ชัดเจนเออ โปรไฟล์ดีมีความพรั่งพร้อมเพียบพร้อมอาจจะไม่ได้นิสัยดีเสมอไปหรือนิสัยอาจจะเข้ากันไม่ได้เขาก็ไม่ได้แย่แต่ว่าอาจจะมีนิสัยบางอย่างที่คุณรับไม่ได้เพราะฉะนั้นศึกษานิสัยใจคอดีๆระวังความอ่อนไหวของตัวเองถามว่าคนที่เข้ามาคบได้ไหมคบได้แต่ให้คบอย่างมีสตินะเผื่อใจไว้บ้างอย่าลงใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่อยๆดูนิสัยใจคอไปบางคนภาพลักษณ์สวยหรูแต่นิสัยอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ระวังตรงนี้เออแล้วก็ระวังความอ่อนไหวของตัวเองเท่านั้นโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะครับผมนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ